ยังไม่อิ่มเหรอเบียร์ เล็บสีสวยขอบคุณค่ะ เล็บสวยงามขอบคุณค่ะ ทำไมจ้าแม่
เบียร์ ว่าไอ้มะม่วงอ่ะจะให้แม่หั่นหรือว่า
เออเรียบร้อยถัดจัดการไป
หรือว่าละไปขูด
แม่แม่เอาไปไอ้นี่ดีกว่าของแม่นั่นแหละ
หั่นนะ
อืมอืม
อืม
นอนไปเหอะนอนไปเลย วันนี้ค่อยว่ากัน นอนไปซะ นมเลยอ๋อเราดันนมไงเราดัน เสียงอะไรประกาศตึ้งตึ้ง ลบ ส่งรายวันแม่เท่าไหร่ให้หมดกระเป๋าเลยไม่เหลือเก็บตังค์ หนาวไหมไม่หนาว วันนี้ไม่ต้มน้ำแกงวุ้นเส้นอีก ต้มน้ำแกงวุ้นเส้นว่ะ สีเล็บเนี้ยมันทำให้นิ้วเบียร์ขาวทำให้มือขาวมาก จะทาเตาไปไหนเปล่าทานอน ทานอนค่ะทานอน คุยเสียงดังไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ด่าโอเคไหมคุยกันแบบเบาๆได้เดี๋ยวแม่ด่า แม่เขาจะนอน คุยแบบเบาๆของเราค่ะ คุยดังแม่ด่า ทาโรออนนอนนะ ต้องทาโรออนก่อนนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันต้องนอนนะมันต้องทา เจ๊ทาโรออนก่อนนอนทำไม ไม่รู้ว่า เบียร์เป็นแบบนี้มานานแล้วอะ จะนอนแล้วยังทาเตาอีก ไม่รู้อะ ผิดผิดเหรอ เขาห้าม เขาห้ามเหรอ แต่เบียร์ทำแบบนี้มาตลอดเลยนะ เบียร์ก็ทาของเบียร์อย่างเงี้ย พี่ไม่อยู่ประจวบแล้วเหรอครับพี่เบียร์อยู่ประจวบเนี่ยค่ะ พี่เบียร์อยู่ประจวบ รับบทนายสุขพูดดังแม่ด่าแม่นอนอยู่ ไม่ผิดอ๋อหนูไม่รู้ว่าหนูก็ทางหนูมาเรื่อยเปื่อย อยากกินแบบไม่อ้วนแบบเจ๊บ้างมันไม่อ้วนเอง ดีนะนมนมไม่ห่าง เราก็ทานะคนอื่นเขาไม่ทากันเหรอเออเบียร์ทา เบียร์ทานะเวลานอนอาบน้ำมันคือการอาบน้ำทุกครั้งมันจะต้องทา ถึงนอนก็ต้องทานะ จักรแล้ไปถึงไม่ดำไง เนี่ย ปลาทูสามตัวไม่ช่วยอะไรเลย
เบียร์
ลูกกินขนมอยู่แม่จ๋า แม่นอนไปเลยนะ
ไม่แม่หันหลังให้มันมันก็
อะไรนะ
แม่หันหลังให้มันมันก็เดินมามันอยู่ข้างหน้าแม่
ใครไอ้ดอสันอะ
อืม
พอแม่พอแม่กระเถิบหนีมันก็เดินตามไปนอนข้างๆล่ะ
อืม
<laughs>
แม่หันหลังให้มันมันก็เดินอ้อมมานอนข้างหน้าแม่
ใครจะมาดมเต่าไม่รู้อ่ะชัวรักแร้ รักแร้ฉันขาวนะ อย่ากินของหายากสิเด็กๆเจ๊อยู่ไหนตอนนี้อยู่ประจวบ เลิศ อร่อยอะ ร้านพี่ตีนี่ขนมอร่อยทุกอย่างเลยนะแม่เนาะ
อืม มันเข้มข้น
ก็ทำเข้มข้น อร่อยกะทิแบบแตกมันเลิศมาก อร่อย อร่อย ทำไงรักแร้ขาวจัง จักรแร้ไม่มีขนเลยทำไมหนวดเขียว เอา ไปแจ็คเปายี่อะ อยากกินจะตามหาที่ไหนเซเว่นมีเต้าส่วน ไปตามหาได้ในเซเว่นเซเว่นเปียกเหนียวดำไม่มีมีเต้าส่วนเต้าส่วนแทนได้เต้าส่วนอร่อยเต้าส่วนอร่อย เต้าส่วนอร่อยเต้าส่วนในเซเว่นคือเต้าส่วนที่เลิศ
อื้อหือดอสั้นเอ้ยดู อยากจะฆ่าตัวตายเลย
สีเล็บเหงือก กินนมหวานยังดูอร่อยอร่อย
แค่นี้ก็รักแล้วมันจะมา
ทำไมมันบ่นไหม
ไม่บนมึงดูเลย
แพ้โรออน ทาไม่ได้เลยค่ะคันมาก
แม่หันหลังให้มันมันก็
เจ๊โกนหรือเปล่าใช่ฉันโกน
มัน มันก็มามานอนอยู่ข้างหน้าแม่
เวลาขึ้นพุทธเจ้าโกน แต่จะโกนเวลาที่อาบน้ำ จะไม่โกนเฉยๆ
ไม่แม่หันหลังให้มันแม่
โกนเวลาที่มันมีสบู่ลื่นๆน่ะแล้วก็โกนโกนโกน มันไม่ดำเองไม่รู้ว่าแต่ทำไมหนวดเขียวมากอีดอก มาส่งเขานอนพี่น้อยสวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ พี่น้อยสวัสดีค่ะสบายดีไหมคุณพี่ เดี๋ยวไปไปเอาน้ำก่อน โอ้โห แค่นี้เขาก็รักแย่แล้วนะดอกสั้น
แม่หันหลังมันมันก็มาเดินอ้อมมานอนตรงนี้
ไปไปนอนกับแม่ว่าไป ไปนะเชื่อไหมว่าเดี๋ยวมันออกมา มันคงทำตัวหนัก ทำตัวหนักใช่แล้ว
อืม
เจ๊เติมเล็บทุกวันล่าสุดเวลาไลฟ์สดเล็บเงาวับเลย สุดอีตุ่นหายอีตุ่นไม่อยู่ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
นี่ไงทีวีก็เหลือเยอะ
จะต้องตามหาให้ได้แล้วเอาลูกอีตุ่นมา
แม่นอน
กลับมาบ้าน
บ้าน เดี๋ยวก็จะ
หนูกินเหรอลูกเหรอกินไหมเอาไหม
ร้อง
หนูกินกะทิไหมลูก เอาไหมครับ เอาหน่อยหนึ่งอะหยดอะ ทุกอย่าง กินทุกสิ่ง ทุกอย่าง ไอ้ดอสันไม่เคยปฏิเสธเลย อ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดให้ อ่ะหน่อยหนึ่งอ่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วดอสัน อ่ะอีกหน่อยนะ หมดแล้ว หมดแล้วพอได้แล้ว พอแล้วลูกพอได้แล้ว พอค่ะ พอค่ะ เจ๊ระวังด้วยเขาบอกว่ามีไข้หวัดแมว วิผมเข้าหู ดอสันสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว อู้ ช่วย พอแล้วลูก พอแล้ว โอเคไหมครับ โอเคไหมลูก โอเคไหม ปีนปีนปีน ทำไมอ่ะ ค่ะจ้า เล็บมึงจิกทำไมเนี่ย แล้วตัวใหญ่ใหญ่ ตัวอุ
เดี๋ยวมันก็หนีไม่ได้
เดี๋ยวมันก็จะหนีไปอยู่กับแม่ มันไม่อยู่กับลูกหรอกไอ้ดอสันน่ะ นะลูกนะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
เราก็นอนได้แล้วเบียร์
โอ้
เรานอนทั้งตู้กันดี
อืม ไปแล้วลูก พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวโดนตบกระเด้งไปนู่น เบ้อ